ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบคลิปการเล่นเกม Soccer Manager สองพันยี่สิบสาม เช่นเคยนะครับ คลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิปมาสอนเกี่ยวกับการใช้แอปในการแปลภาษาเล่นเกม Soccer Manager สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งมีเพื่อนๆนะครับ สอบถามมาในเพจ Facebook อ้นเกมนะว่าครับพี่เกมนี้ครับใช้แอปอะไรแปลภาษานะครับ ซึ่งต้องบอกกันว่าก่อนหน้านี้เกมแนว Soccer Manager เนี่ยผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับแปลภาษาของตัวเกมไปแล้วนะครับ แต่นั่นเป็นภาค Soccer Manager สองพันยี่สิบสอง ครับ ก็เดี๋ยวใครกำลังเล่นภาคนี้อยู่ หรือใครเป็นผู้เล่นใหม่ อยากจะรู้ว่าเฮ้ยพี่เกมนี้นะครับ มีแต่ภาษาอังกฤษอ่ะ ผมเล่นไม่ค่อยรู้เรื่องเลย ถ้าเกิดอยากผมอ่าถ้าเกิดผมเนี่ยอยากที่ต้องการที่จะแปลนะครับ ข้อความภาษาอังกฤษของตัวเกมเนี่ย เพื่อที่จะได้ตอบคำถามหรือตอบหัวข้อต่างๆ ที่นักเตะส่งมา หมายความว่ายังไง ปรับตรงนี้หมายความว่ายังไงเนี่ย ก็สามารถดูได้จากคลิปนี้ได้เลยนะครับ และเหมือนเดิมนะฮะ ก่อนรับชมคลิปนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ทั้ง สอง ช่องทางหลักครับ เหมือนเดิมนะฮะ ทั้งเพจ Facebook เกมนะคอยสตรีมเกม Soccer Manager เป็นหลักนะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ ช่องทางนี้ CKJS Channel นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมพาไปดูคอมเมนต์ที่เพื่อนๆได้คอมเมนต์มาหาผมในเพจกันก่อนนะครับ ก็นี่นะครับ มีเพื่อนๆได้มาถามนะครับ เอาแอปอะไรแปลภาษานะครับ ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมทำคลิปให้แล้วกันเนาะ จริงๆก็มีคลิปของตัวเกม Soccer Manager สองพันยี่สิบสอง ไปแล้วแหละว่าใช้อะไรแปลได้บ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะสรุปให้เลยกันว่าการแปลภาษาสำหรับเกม Soccer Manager ทำได้กี่อย่างนะครับ แล้วก็แต่ละอย่างอ่ะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าหนึ่งนะครับ โทรศัพท์ของเราเนี่ยก็ต้องมีสเปคที่สูงพอสมควรนะ โดยเฉพาะแรมนะครับ ของผมนี่ใช้ทางด้าน Realme Narzo ยี่สิบ Pro นะครับ แรมแปดนะครับ เพราะฉะนั้นแรมเนี่ยมีส่วนสำคัญนะ นอกจาก ซี พี ยู จี พี ยู แล้วเนี่ย ตัวแรมก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะ เพราะถ้ายิ่งแรมเยอะนะครับ เราก็สามารถเปิดได้หลายแอปมากขึ้น พอเราเปิดหลายแอปมากขึ้นนะครับ แล้วเรากลับมาที่หน้าตัวเกม เราใช้แอปแปลภาษาและกลับมาตัวเกม ตัวเกมก็จะไม่เด้งออกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดโทรศัพท์สเปคต่ำไปหน่อยเนี่ย หรือแรมน้อยๆเนี่ย เวลาเราเล่นเกมนะครับ เราสวิตช์เปลี่ยนไปที่แอปแปลภาษาที่มากับเครื่อง หรือว่าแอปแปลภาษาที่เราโหลดมาเนี่ย เวลาเราแปลภาษาได้แล้ว พอจะกลับมาเข้าหน้าตัวเกมครับ ตัวเกมมันจะหลุดนะ ทำให้เราต้องมาโหลดเซฟใหม่และเล่นใหม่นะครับ ข้อความที่มาอาจจะไม่เหมือนเดิมกับตอนที่เราเล่นตอนแรกนะ เพราะฉะนั้นตัว จี พี ยู ซี พี ยู เนี่ย แล้วก็แรมของโทรศัพท์ก็มีส่วนสำคัญที่เราสามารถใช้แอปแปลภาษานี้ได้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเข้ามาที่ตัวเกมกันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็คุมเชลซีอยู่นะครับ ตอนนี้ก็มีเงินเข้ามาสโมสรเยอะขึ้นแล้วนะฮะ ขายนักเตะได้นะฮะตอนนี้ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูรูปภาพนะครับ ที่ผมเคยได้เก็บรูปภาพไว้เกี่ยวกับคำศัพท์ต่างๆ ที่นักเตะส่งมาหาเรานะว่า ถ้าเกิดเราแปลแล้วหมายความว่ายังไงบ้าง เผื่อศัพท์บางศัพท์เพื่ออาจจะเคยเจอ หรืออาจยังไม่เคยเจอก็สามารถใช้แอปภาษาเนี่ยแปลได้นะครับ โอเค ผมก็เล่นแค่อันนี้อยู่ฤดูกาลแรกอยู่เลยนะครับ เพิ่งมาคุมเชลซีใหม่นะครับตอนนี้ โอเค ก็แอปแปลภาษาอย่างแรกนะครับอ่ะผมยกตัวอย่างเข้ามาที่หน้า Manager ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่ามันจะมีหัวข้อที่เกี่ยวกับด้านนี้เยอะนะครับอ่า ทีนี้ที่ผมจะมาให้แปลหน้านี้นะครับ หลักๆก็คือตรงนี้นะครับอ่า สมมติว่าเราเข้ามาหน้าต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างหน้าเกี่ยวกับข้อมูล Manager นะครับ เราจะรู้ว่าไอ้ Manager เนี่ยตรงนี้นะครับมันหมายความว่ายังไงถ้าเราอัพแล้วได้อะไรบ้างนะครับ เราสามารถใช้แอปแปลภาษาได้ อย่างแรกนะครับแอปภาษาคือหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเครื่องอื่นมันจะมีแอปอันนี้ติดมาหรือเปล่านะ แต่ถ้าเป็นโทรศัพท์ของผมเนี่ยตัว Realme เนี่ย Narzo เทน Pro หรือว่าค่าย Oppo เนี่ยจะเป็นค่ายลูกพี่ลูกน้องกันเนาะทั้ง Realme และ Oppo เนี่ยมันจะมีปุ่มทางลัดนะครับนี่ เลื่อนตรงนี้นะครับ มันจะมีแถบอยู่นะเห็นไหมครับนี่อย่างนี้นะฮะ นี่ครับ สังเกตอันแรกนะครับ แปลหน้าจอนะครับ อันนี้จะเป็นอ่าตัว ที่ติดมากับโทรศัพท์เลยนะ มันจะไม่ใช่แอปแปลภาษาที่เราโหลดมาจาก Play Store นะครับ จะแตกต่างกันนะ อันนี้เขาเรียกว่าปุ่มทางลัดนะครับ มันจะมีแปลหน้าจอมาให้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ถ้าเพื่อนๆมีนะครับเข้าไปที่การตั้งค่าแล้วก็ปุ่มทางลัดนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วว่าอยู่ตรงไหนนะครับ อ่า นี่นะครับ ถ้าเกิดเรามีแล้วนะ เราสามารถกดแก้ไขนะครับ เพื่อที่จะเพิ่ม ตัวต่างๆนะครับ เครื่องมือของเครื่องมีอะไรบ้างนะ ภาพหน้าจอนะครับ อัดจอก็ได้นะฮะ อันนี้ เป็นเครื่องมือในโทรศัพท์นะครับ ไม่ใช่แอปนะครับ อาจจะเป็นโฟลเดอร์ต่างๆ ที่เราเซฟไว้นะครับ หัวข้อต่างๆ จากในเว็บก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยเป็นเครื่องมือของระบบเนาะ เครื่องมือของระบบก็จัดอยู่ในส่วนที่อยู่ในแปลหน้าจอนะครับ เครื่องมือของระบบจะมีพวกโปรแกรมบันทึกนะครับ การรวมคำบรรยายใต้ภาพนะฮะ การอัดบันทึกหน้าจอนะก็ภาพพักหน้าจอครับ ซึ่งหลักๆ เราจะใช้แค่ตัวแปลหน้าจอนะครับ อันนี้ถ้าใครไม่มีนี่อาจจะต้อง อัพมือถือขึ้นมา เพราะบางถือตัวที่มันสเปคไม่สูงอาจจะไม่มีเครื่องมือระบบที่มีคำว่าแปลหน้าจอให้เรามานะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็ไปโหลดแอป ที่เกี่ยวกับแปลภาษามาได้นะครับ อย่างที่ผมโหลดมาเนาะก็คือมีสองแบบนะครับ แปลภาษา นี่เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ มันจะเป็นแอปที่โหลดมาได้นี่นะครับ แปลภาษานะครับ ก็พิมพ์คำว่าแปลแปลภาษานะครับใน Play Store เลือกแอปนี้มานะ แอปนี้ก็จะมีประโยชน์เราสามารถ แคปหน้าจอนะครับของตัวเกม แล้วก็ดึง รูปนะครับจากแอปขึ้นมาเพื่อจะให้แอปนี้แปลภาษานะครับ จากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยแล้วก็จะแปลว่าอะไรบ้าง แล้วแต่จะแปลทั้งหมดก็ได้นะหรือจะแปลคำข้อความก็ได้นะครับโอเค ก่อนอื่นนะถ้าเรามีแอปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอ่าเลือกเสร็จแล้วเนาะกดบวกกดลบนี่มันจะเพิ่มให้นะสมมติกดลบนะครับ มันก็จะหายไป ถ้าเกิดเราต้องการให้แอปแปลภาษาเข้ามาก็กดบวกที่แอปนะครับ มันก็จะเด้งเข้ามานะถ้าเหมือนกันนะครับ ทั้งเครื่องมือแล้วก็แอปนะครับ แล้วกดเสร็จสิ้นนะฮะโอเค เรามาเริ่มที่ทางด้าน การแปลหน้าจอที่เป็นเครื่องมือของระบบก่อนนะครับอ่ากดเข้าไปปุ๊บนะฮะ ตัวหน้าจอนะครับ มันก็จะปรับเป็นแนวตั้งนะครับ แล้วก็จะแปลให้เราเลยนะ นี่นะครับ อันนี้เป็นที่แปลหน้าจอนะครับนี่ มันก็จะแปลให้หมดเลยนะครับว่าแต่ละหัวข้อนะครับในภาษาอังกฤษนะ ถ้าแปลเป็นไทยแล้ว ถ้าเราอัปเกรดจะได้อะไรบ้างนะครับ นี่ตามนี้เลยนะฮะ การฝึกอบรมผู้โจมตีนะครับ อาจจะเป็นพวก Attack นะครับ พวกนี้ นี่นะฮะ แล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ก็มีเพื่อนถามมาเหมือนกันเนาะว่าพี่ครับสอนลดค่าเหนื่อยนักเตะหน่อยนะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับผู้เจรจาต่อรองค่าจ้างครับ ลดความต้องการค่าจ้างของผู้เล่นนะครับ อันนี้ต้องบอกกันว่าอันนี้ถ้าเราเกิดเราอัพเนี่ย สมมุติว่าก่อนอัพมันอยู่แค่ยี่สิบห้าใช่ไหมครับ พอเพื่อนๆมีเหรียญตรงเนี้ยที่มาอัพแล้วเนี่ยค่อยๆปรับนะ สมมติว่าก่อนที่เราจะปรับเนี่ย ตรงนี้นะครับ แต้มอยู่ยี่สิบห้า ก่อนจะปรับนักเตะคนนี้ ตอนต่อสัญญาขอค่าเหนื่อย หนึ่งแสน ต่อสัปดาห์นะครับ พอเราปรับตรงนี้นะครับ เจรจาต่อรองค่าเหนื่อยเนี่ยจาก ยี่สิบห้า เพิ่มเหรียญเข้าไปให้เป็น ห้าสิบ นะครับ แล้วลองมาต่ออีกทีนะครับ จากนักเตะคนนั้นนะครับ ที่ขอค่าเหนื่อยตอนแรก หนึ่งแสน น่ะ พอปรับเป็น ห้าสิบ ปุ๊บนะครับ ค่าเหนื่อยของนักเตะคนนั้นอาจจะลดเหลือประมาณสัก เจ็ดหมื่นห้าพัน หรือว่า เจ็ดหมื่น ถ้วนนะ อันนี้มันไม่ได้บอกว่าคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะ แต่มันให้เป็นตัวเลขเข้ามานะ ยิ่งอัพสูงๆนะครับ นักเตะเวลาที่เราไปซื้อตัวหรือว่าต่อสัญญานักเตะเองเนี่ย นักเตะก็จะเรียกค่าเหนื่อยที่มันไม่เยอะนะครับ ถ้าเกิดเราอัพตรงนี้ก็ทำให้เราเนี่ยลดค่าใช้จ่ายในการที่นักเตะนะครับ จะขอค่าเหนื่อยสูงๆนะครับ หรือว่าเป็นการเพิ่ม skill level ให้กับตัวเราตัว manager น่ะมีอัตราการต่อรองค่าเหนื่อยของนักเตะต่อสัปดาห์ให้มันถูกลงนั่นเองนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ แปลแบบแรกนะฮะ อ่า เบื้องต้นนะครับ ก็เป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งล่ะ อย่างที่ผมบอกนะครับ อ่า มันจะมีทางด้านนี้นะครับ ด้านล่างสุดแปลภาษานะครับ ยกตัวอย่างถ้าใครไม่มีเครื่องมือระบบที่เป็นเกี่ยวกับว่าแปลหน้าจอนะครับ อ่ะ ผมก็จะแคปหน้าจอมาก่อนนะครับ อ่า พอเราได้แบบนี้มาแล้วนะครับ ก็ให้เราไปเปิดปุ่มทางลัดครับ เลื่อนมาเนาะ อันนี้ของผมเนี่ยโทรศัพท์มันสามารถแบ่งแอปได้นะครับ ยกเปิดมาเลยนะฮะ นี่ ตัวเกมมันอยู่หน้านี้นะครับ แต่ถ้าใคร เอ่อ แรมน้อย สเปคมือถือน้อยๆเนี่ย ก็อาจจะต้องออกจากเกมเนาะ เพื่อที่จะไปแปลนะครับ แล้วก็มาเล่นนะ อันนี้จะใช้สะดวกอาจจะต้องเพิ่มสเปคโทรศัพท์นิดนึงนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาเราแปลไปแปลมาเนี่ย เกมก็ต้องออกทุกครั้งแล้วก็ต้องมาเข้าใหม่ เพราะฉะนั้นข้อความต่างๆที่เราไปเล่นใหม่เนี่ย มันอาจจะไม่ได้มาแบบเดิมนะครับ ก็อาจจะต้องเพิ่มสเปคมือถือสักนิดนึงนะครับ ให้มันสามารถ อ่า แปลได้โดยที่เราไม่ต้องออกจากเกมนะ อันนี้ตัวอย่างนะครับ แปลผ่านแอปนะฮะ ไม่ได้แปลผ่านหน้าจอนะครับ อ่า เมื่อกี้เราแคปมาแล้วใช่ไหมครับ อ่า เปิดแอปนะฮะ เลือกไปที่กล้องนะครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกไปที่ด้านซ้ายนะครับ รูปที่เราแคปเอาไว้นะ อ่า เราก็เลือกไปที่ภาพหน้าจอที่เราแอปมาเมื่อกี้นะครับ แคปมา อ่า แปลนะครับ อ่า ทีนี้เรามาขยายกันนะครับ นี่นะฮะ มันก็จะแปลได้เหมือนกัน เหมือนกับแปลหน้าจอเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าจะแปลผ่านแอปแปลภาษาที่โหลดจากทางด้าน Play Store นะครับ ที่มันไม่ใช่เครื่องมือของระบบที่ติดมากับเครื่อง สังเกตนะฮะ มันจะแปลได้เหมือนกันเลยนะครับ นี่ แล้วก็สามารถ ไม่แปลก็ได้นะครับ ให้เป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวก็ได้นะฮะนี่ หรือถ้าเราจะสงสัยว่าไอ้ตรงนี้หมายความว่ายังไงก็กดแปลนะครับ นี่ ปิดสวิตช์ไปนะ มันก็จะแปลภาษาไทยให้นะครับ นี่นะฮะ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เข้ามา กดสามขีดก็ได้นะครับ นี่ หรือจะกดเป็นที่ เปลี่ยนไปก็ได้นะครับ จากไทยเป็นอังกฤษ จากอังกฤษเป็นไทยก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ นี่ กดเข้าไปที่ภาษาอังกฤษนะครับ มันก็จะให้เลือก เราเลือกภาษาอะไรก็ได้นะ นี่มาเติมกันนะ แล้วแต่นะ แต่หลักๆเนี่ยผมว่าภาษาอังกฤษน่าจะสะดวกสุดแล้วทุกเกมนะครับ ที่เราเล่นนะฮะ ประมาณนี้ นี่ทำได้หมดเลยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ลืมบอกไป สำหรับตัวแปลภาษานะครับ บางครั้งกดมาอาจจะเป็นแบบนี้นะ เป็นจอใหญ่ไปเลยนะครับ <laughs> อันนี้นะฮะ แต่เราก็สามารถที่จะเลือกแปลเฉพาะข้อความได้นะครับ หรือไม่ก็จะเลือกฟังก็ได้นะฮะ แล้วแต่
Manager attribute.
อ่า อันนี้แปลนะครับ สมมติเราต้องการที่จะแปลเฉพาะข้อความอันนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ เลือกไปนะครับ นี่นะ มันก็จะแปลมาให้นะครับ การฝึกอบรมนะฮะ เพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า กดพูดก็ได้นะครับ
การฝึกอบรมผู้พิทักษ์เพิ่มประสิทธิภาพการฝึกการป้อง
อ่า ประมาณนี้เนาะ โอเค บางทีอาจจะเด้งเป็นจอใหญ่ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ อ่า แปลหน้าจอ นี่ครับ ก็ทำได้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเหมือนจะเป็นทางลัดซะมากกว่า โดยที่เราไม่ต้องแปลผ่านทางด้านแอปแปลภาษานะฮะ ก็คือมันจะติดมากับเครื่องเลยนะครับ สามารถทำได้เหมือนกันนะ ฟังก์ชันเดียวกันนะครับ แต่ว่ามันจะไม่มีให้เราแบบว่าเลื่อนปิดเปิดนะครับ นี่ประมาณนี้ แล้วแต่ใครสะดวกนะครับ อันนี้คือแปลได้เลยนะ ไม่ต้องเลือกภาษา ไม่ต้องไปกดอะไรนี้แปลทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการแปลเฉพาะข้อความก็ไปเลือกโหลดแอปแปลภาษาก็ได้นะครับ แต่อันนี้คือไม่ใช่แอปนะ ถ้าเป็นแอปเนี่ยบางทีมันจะเด้งเป็นจอใหญ่บ้าง เป็นจอเล็กบ้างแบบเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเลื่อนดูอีกทีเนาะ นี่นะครับ อ่ะ มาที่แปลภาษา อ่ะ นี่นะครับ เมื่อกี้เป็นจอใหญ่ เมื่อกี้ก็เป็นจอเล็กก็ต้องระวังให้ดีนะตอนแปลนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ ผมพาไปดูข้อความที่ผมเคยแคปมานะว่าข้อความแต่ละอย่างที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ถ้าเกิดเราแปลมาแล้วเนี่ย เพื่อนๆเคยเจอข้อความแบบผมแบบนี้หรือเปล่านะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือคำศัพท์คร่าวๆนะ ที่ผมเก็บสะสมไว้อาจจะไม่ได้เยอะมากนะ เพราะว่าคำศัพท์บางอย่างก็อาจจะเป็นศัพท์ซ้ำๆกัน หรือว่าศัพท์เพื่อนๆ อาจจะไม่ได้เจอแบบผมก็ได้ แต่ว่าผมอาจจะเจอแต่ผมอาจจะไม่ได้แคปไว้นะ ยกตัวอย่างนะครับ อ่า แต่ละอันนะฮะ อันนี้นะฮะ ยกตัวอย่างนะครับ เอ้ย หมายความว่ายังไง แล้วก็ใช้แอปแปลเลยนะ สมมตินะครับ นี่ แปลเข้ามาให้ดูนะครับ นี่ แปลทั้งหมดเลยนะครับ บอกว่าปัจจุบันนักเตะถูกมองว่าไม่เป็นที่ต้องการของสโมสรนะครับ เขาได้ขอความชัดเจนเกี่ยวกับ อนาคตของเขากับสโมสร ในเคสนี้ก็อาจจะหมายถึงนักเตะที่ไม่ค่อยได้ลงสนามเลยนะ ซื้อมาแล้วแบบไม่รู้ว่าตัวเองมีอนาคตกับสโมสรไหมนะ ทำไมไม่ค่อยได้เล่นเลยตั้งแต่ซื้อมานะครับ ก็ หัวข้อต่างๆก็มีประมาณนี้ คุณเป็นส่วนหนึ่งของแผนฉันนะ ดังนั้นฉันจะกำหนดสถานะทีมใหม่ให้คุณนะฮะ เราก็ต้องไปเลือกนะว่าอยากนักเตะอ่า backup player ให้เป็น rotation หรือเป็น first team player หรือเป็น key player อะไรประมาณนี้นะครับ ข้อที่สอง ฉันเกรงว่าฉันไม่สามารถรับประกันว่าคุณมีส่วนร่วมในทีมในฤดูกาลนี้ไหมนะครับ ก็คือการตอบกลางๆนะ ว่าเอ้ย อาจจะใช้หรือไม่ใช้นะ แต่ว่าไม่ได้เพิ่มสถานะนักเตะนะครับ ข้อที่สามก็จะเป็นข้อที่ร้ายแรงที่สุดแหละ ก็คือฉันไม่สามารถรับประกันว่าคุณมีส่วนร่วมในทีมฤดูกาลนี้นะครับ และจะเพิ่มคุณในรายชื่อการโอนนะ ก็คือจะเพิ่มชื่อนักเตะคนนี้ ในการขายนะ ก็คือเราไม่ต้องการใช้แล้วนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการแปลนะฮะ แต่ละหัวข้อนะครับนี่ ต่างๆก็แอปนี้มีประโยชน์นะครับทำให้เราเล่นเกมที่เป็นภาษาอังกฤษง่ายขึ้นว่าจะเป็นเกมไหนที่มีศัพท์ภาษาอังกฤษนะหนึ่งนะครับ ก็อาจจะทำให้เราเก่งภาษาอังกฤษไปด้วยในตัวนะสองคือทำให้เรารู้จัก คำศัพท์อะไรมากขึ้น แล้วก็เล่นเกมสนุกมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างก็แบบนี้เนาะนิวคาสเซิลที่ผมเคยคุมนะครับ นี่นะฮะอีกศัพท์หนึ่งนะครับ บอสแมนนะติดต่อคุณนะด้วยความห่วงใยสโมสร ไม่ได้ทำตาม ทุกอย่างที่ทำไว้เพื่อรู้ศักยภาพนะครับ นักเตะเหมือนกับว่ากังวลว่าสโมสรทำไมอาจจะขายนักเตะเยอะเกินไปหรือเปล่า ไม่ค่อยซื้อใครมาเพิ่ม หรือว่าไม่ค่อยได้ทำอะไร ไม่ค่อยได้ดึงนักเตะเข้ามานะครับ ก็ข้อแรกจะมีการลงทุนอย่างหนัก ในสิ่งอำนวยความสะดวกของสโมสรและทีมงานเพื่อให้เราสามารถแข่งขัน ในระดับที่สูงขึ้นมากขึ้นในฤดูกาลนี้นะครับสองนะครับมีแผน ในระดับปานกลางเพื่อให้สามารถแข่งขันในระดับที่สูงขึ้นได้นะครับสามเรามีแผนระยะยาวที่จะผลักดันเราสู่ระดับต่อไปนะนี่ก็จะเป็นเคสนักเตะที่บ่นว่าทำไมเราสโมสรเราขายนักเตะเยอะไม่ค่อยซื้อ หรือว่าซื้อมาแล้วก็เป็นเยาวชนค่าตัวไม่ค่อยแพงนะครับ หรือว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้อัปเกรด สิ่งอำนวยความสะดวกนะนักเตะในสโมสรก็เลยเกิดความกังวลว่าเป้าหมายของสโมสรนะครับ ไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นที่จะพัฒนาสโมสรอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค สามารถแปลได้หลายอย่างครับ แล้วแต่เราจะสนใจแบบไหนนะครับ บางคนก็ บ่นนะครับ ไม่ค่อยจะลงสนามอะไรประมาณนี้นะ บางคนก็ ขอขึ้นค่าเหนื่อย ขอขึ้นบัญชีขายอะไรวันนี้นะครับ ถ้าไม่ค่อยจะลงสนามเนาะ ผมก็ยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ก็แอปนี้มีประโยชน์นะครับ ในการทำทีมนะฮะ นี่ก็บ่งบอกเกี่ยวกับว่าตลาดเปิดตอนไหนนะครับ นี่นะ แล้วแต่นะครับ แต่ละคนนะครับ แล้วแต่สโมสรเลย นี่รายงานต่างๆนะยกตัวอย่างอันนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยส่วนมากผมจะใช้เป็นแปลหน้าจอซะมากกว่าเพราะมันสะดวกกว่านะครับนี่ ตัวอย่างอันนี้นะครับ สัญญาผู้เล่นกำลังจะหมดอายุในไม่ช้านะครับ แล้วก็จะบอกว่าสัญญาของผู้เล่นต่อไปนี้ จะหมดลงเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนะครับ เราควรเจรจาสัญญาฉบับใหม่นะครับ สำหรับผู้เล่นที่เราต้องการเก็บไว้ มิฉะนั้นพวกเขาจะออกจากสโมสรแบบฟรีนะครับ แล้วก็บอกต่อว่าผู้เล่น ยี่สิบสาม ปีขึ้นไปนะครับ จะเปิดให้เจรจาสัญญาล่วงหน้ากับทีมอื่นนะครับ ได้เมื่อเหลือสัญญา หก เดือน หรือว่าเป็นพวกกฎบอสแมนนะครับ ก็คือ ถ้าเหลือสัญญา ต่ำกว่า หก เดือนแล้วเนี่ย นักเตะสามารถเจรจากับสโมสรอื่นได้โดยอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องรอเราเลยนะ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการแปล ภาษาแปลหน้าจอนะครับ ก็มีแอปนี้ก็จะเล่นเกมสะดวกมากขึ้นนะ ไม่มีปัญหาในการเล่นเลยนะครับ เนี่ยยกตัวอย่างอีกข้อความหนึ่งนะเมสันเมาส์นะครับ อย่างเมาส์นี่ก็บอกว่านะครับ เมาส์นะครับได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้เล่นทีมชุดใหญ่ เมาส์รู้สึกผิดหวัง ที่ไม่ได้ รับเวลาในการเล่นเกมตามที่ผู้เล่นทีมชุดใหญ่นั้นสั่งการนะครับ ฉันทราบว่าโอกาสของคุณมีน้อยนะข้อแรกนะครับ คุณจะได้รับโอกาสเล่นเกมเพิ่มขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็คือตอบว่าโอเคเดี๋ยวนายจะเล่นแน่นอนนะในนัดต่อไปนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้อที่สองนะครับตอบกลางๆ ฉันรับทราบว่าโอกาสของคุณมีน้อย ผมรับรองได้เลยว่าเมื่อจบฤดูกาลคุณจะได้รับโอกาสที่มากมายนะครับ อันนี้ตอบแบบกลางๆนะฮะ ข้อที่สามครับ ฉันไม่สามารถรับประกันว่าคุณจะได้ฟุตบอลมากกว่านี้นะครับ ฉันจะปรับสถานะคุณนะครับ ในทีมคุณให้สะท้อนถึงบทบาทของคุณในสโมสรในปัจจุบันนะครับ ซึ่งสังเกตได้ว่าเมสันเมาส์เนี่ยลูกศรสีแดงมากเลยนะว่าเขา อาจจะเป็นนักเตะพวก first team player นะครับ แล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้ลงสนามเพราะว่าส่วนหนึ่งตัวจริงเล่นดีอยู่นะฮะ บวกกับเมาส์ลงไปแล้วเนี่ย ผลงานไม่ค่อยดี เราอาจจะต้อง drop นะครับ พอ drop เสร็จแล้วเนี่ยสถานะมันไม่ตรงกับที่เขาต้องการนักเตะก็เลยมีอาการบ่นนะครับว่า เขาไม่ค่อย happy นะ กับโอกาสที่เขาจะลงสนามณปัจจุบันนะครับทำให้เขาไม่มีความสุขนะครับ ถ้าอันนี้เราตอบข้อสุดท้ายไปหรือว่าถ้าเราตอบข้อหนึ่งให้ความหวังเขาว่าโอเค คุณได้เล่นแน่ๆ แต่พอผ่านไปหลายเดือนแล้วก็ยังไม่ได้เล่นอีกสักพักข้อความนี้อาจจะเปลี่ยนขอขึ้นบัญชีขายจากสโมสรนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปดูนะครับว่าการตั้งค่าของปุ่มทางลัดอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ให้เรามาที่โทรศัพท์นะครับ การตั้งค่านะฮะ หลังจากนั้นก็เลือกไปที่นะครับ ฟีเจอร์พิเศษนะครับนี่ในโทรศัพท์ผมนะ ซึ่งข้อความต่างๆนะครับ อาจจะแตกต่างกันไปแล้วแต่ยี่ห้อและรุ่นมือถือนะครับ พอเข้ามาที่ฟีเจอร์พิเศษแล้วนะครับ แถบด้านข้างอัจฉริยะนะครับ นำแถบด้านข้างขึ้นมาเพื่อเรียกใช้งานแอป หรือฟังก์ชัน อย่างเร่งด่วนนะครับ อ่ากดเข้าไปนะฮะ จะสังเกตได้ว่าตัวแอปเขาก็จะบอกนะครับว่าลักษณะการทำงานของแอปคืออะไรนะครับ นี่ กดค้างไว้ได้ไหมนะครับ หรือว่าจะลากแอปออกจากแถบด้านข้างเพื่อเปิดในโหมดหน้าจอแบ่งส่วนนะครับ อันนี้แล้วแต่เลย นี่นะครับ มันก็คือด้านข้างตรงนี้นะครับ อยู่ซ้ายอยู่ขวาได้หมดนะครับ อันนี้ นี่นะฮะ ตัวนี้นะครับ แถบด้านข้างอัจฉริยะเปิดใช้ไหม ถ้าไม่เปิดใช้มันก็จะไม่มีนะ ถ้าเราเปิดใช้ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือพื้นฐานนะครับ ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ ซ่อนแถบลอยเมื่อแอปวิดีโอแสดงแบบเต็มนะครับ นี่ต่างๆทั่วไปนะ แสดงชื่อแอปคำแนะนำอัจฉริยะอะไรเงี้ยเปิดไว้นะครับ มันก็จะมาให้เราเห็นนะ นี่นะครับ ตามนี้เลยนะฮะ ใครที่หาไม่เจอก็ลองเข้าตามคลิปนี้ได้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่อยากเล่นเกม Soccer Manager สองพันยี่สิบสาม นะครับว่าใครมีปัญหาเกี่ยวกับการเล่นเกม แล้วมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษเยอะก็สามารถใช้คำแนะนำกับผมในคลิปนี้ไปเล่นเกมให้มันสนุกมากขึ้นนะ มันจะเป็นใช้ การเล่นเกมโดยการแปลหน้าจอนะครับ ที่มากับตัวโทรศัพท์เนาะหรือการใช้แอปแปลภาษาที่โหลดจากทางด้าน Google Play Store นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเล่นเกม สามารถคอมเมนต์มาตรงคลิปที่ผมได้นะ ทั้งยังทาง YouTube นะครับ แล้วก็ทางเพจ Facebook อ้นเกมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ